สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา นำเสนอนะครับ วิธีการ เก็บฝาของ แก้วเยติเรานะครับ เพราะว่าปกติแล้วเปิดนะครับ หลายท่านนะครับ นี่ครับเปิด เวลาเราจะใส่น้ำใส่น้ำแข็งนะครับ ก็เอาวางไว้นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมมีเทคนิคนะครับที่หลายๆท่านนะครับ อาจจะคิดไม่ถึงนะครับ แล้วก็ผมก็คิดไม่ถึงนะครับ ก็ใช้มาหลายปีนะครับ ก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะครับ ว่าวิธีการเก็บฝา เวลาเราเปิดนะครับ เวลาเราใส่น้ำแข็งนะครับ เราจะเก็บไว้ยังไงนะครับ เพราะ หลายท่านก็จะเอาวางไว้หงายหรือคว่ำก็แล้วแต่นะครับ แบบนี้นะครับ แต่คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมานำเสนอนะครับ วิธีการเก็บฝานะครับ ก็ เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ การเก็บฝาครับ นี่ครับ ก็เก็บไว้แบบนี้เลยนะครับ เอา เขาก็จะมีที่ ล็อกอยู่ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือเขาทำมาไว้เก็บฝาโดยเฉพาะนะครับ นี่ครับ ง่ายมากใช่ไหมครับ สะดวกนะครับ ก็ไม่ต้องไป อ่า เปิดเลอะเทอะฝานะครับ ไม่ต้องไป อ่า ทำให้ เชื้อลงเชื้อโรคนะครับ เวลาไปวางไว้กับพื้นนะครับ เปิดเสร็จเราวางไว้แบบนี้นะครับ เอาเกาะไว้แบบนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ